ดีครับผมบุญ Channel นะครับ อันนี้จะไปนาไปไต้แมงจีซอนครับผม ตามน้องไปครับออกจากบ้าน <laughs> ตามน้องไปกำลังจะเอามอไซค์ไปครับ นะครับถือกล้องคนเดียว กล้องคนเดียวครับ ไปนาครับผม ถือกล้องคนเดียว นะครับผม เนี่ยออกจะไปนานะครับ ไป ไต้แมงจีซอน ถ่ายให้ดูครับผมเอาผมเอามอไซค์มาไม่ได้เอารถยนต์ไปครับ ถ่ายให้ดู นะครับผม ถ่ายครับ เนี่ยทางในหมู่บ้านครับหมู่บ้านพอครับผมหมู่บ้านพอ ต้องเว้าภาษาอีสานครับผมภาษาบ้าน เอามอเตอร์ไซค์ไปครับผม ถ่ายให้ดูนะครับมาคนเดียว น้องเขยน้องสาวไปก่อนแล้วครับไม่รอ ไปก่อนผมแล้ว ผมขับมอเตอร์ไซค์มาขับมอเตอร์ไซค์ครับ ผม ให้รับชมนะครับ โอ้รถวิ่งไวมากครับผม นี่เลี้ยวกันนะครับดูกัน นี่ก่อน รถวิ่งไวมากนะครับ นี่ครับ ลงกันนะเข้าป่าครับ ถ่ายให้ดูครับผม มอง ถ่ายให้ดูเลยครับเข้าป่าไปใต้แมงจีซอนครับผม ที่ทุ่งนาครับ ที่นาบ้านสวนนะครับผม มาแล้วครับผม ให้ดูครับผมบรรยากาศ มาบ้านครับผมมาบ้าน ครับ ครับ เป็นปลานะครับผมเป็นปลา นี่เข้าทางไปบ้านสวนนะครับผม นะครับ มาแล้วครับผม บ้านสวนนะครับ ผม ไม่มีใคร ถือกล้องให้ครับถ่ายคนเดียว บ้านสวน ถ่ายครับ ดูครับผม ขับมือเดียว ไม่ให้ลูกมาด้วยครับมากลางคืนมาเข้าป่าเข้าดงก็เลยมาคนเดียว ครับผมอันนี้เป็นสำนัก ป่าวัดป่าครับผมสำนักวัดป่า สำนักสงฆ์วัดป่านะครับ ครับผม มาคนเดียวครับมาบ้านสวนมากลางคืนครับยามวิกาล มาครับผม วัดนะครับผมวัด นะครับผมอันนี้ส่งไป ครับผม ครับผม อนุญาตครับผ่านบ้านน้องนะครับ ผ่านบ้านน้องแล้วเฮ้ยนี่ โอ้โห กัน คุณ <laughs> หมาจะกัดบ่เนี่ย หมากัดบ่ นี่บ้านน้องครับบ้านสวนนะครับผม ส่องให้ดู ไอ้มาผู้เดียวไอ้จะไปไต้จิ้งหรีดเดี๋ยวให้ดูครับผม <laughs>
คิดว่าเป็นบ่
ถ่าย YouTube นี่บ้านสวนบ้านน้องนะครับเนี่ยครับให้ดูมืด <laughs> นี่ครับบ้านน้อง อันนี้ ไอ้ ทุนไอ้ไปเด้อ ไอ้ไปก่อนไฟขาดบ่ <laughs> ย่านหมากัดขับรถเดียวมันรถที่ลง ขับรถมือเดียว ไปก่อน โอ้
กลับเมื่อไรเที่ยง
วันที่3 ไปนครสวรรค์คืนนึง ไปอันวันที่ 3 น่ะ ยามมื้อเช้า เดี๋ยวไปก่อน บางหันมันรถเกี่ยวมันลมมือแล่นมือเดียว <laughs> ไปแล้วครับผม หมาจะกัดครับเมื่อกี้ ผ่านบ้านสวนน้องครับ นี่ครับผม ถ่ายให้ทุกๆคนได้รับชมนะครับ เดี๋ยวขอปิดกล้องก่อนนะครับผม ขอปิดกล้องแป๊บเดียวนะครับผม เดี๋ยวจะเปิดใหม่อีกทีนะครับ ขอปิดแป๊บเดียวครับ สวัสดีครับ ผมบุญ Channel นะครับ มาเก็บแมงจีซอนที่นานะครับผม ที่นา โอ้ ครับผม นี่ครับ แมงจีซอนที่นาครับผม นี่ครับ มาไต้แมงจีซอนที่นานะครับ นี่ครับ หากินบ้านๆครับผม แมงจีซอนที่ทุ่งนา อาหารสมุนไพรนะครับผม อาหารสมุนไพร มีเครื่องครับ เปิดเสียง เปิดเสียงให้แมงจีซอนมาครับ นี่ทุ่งนาครับผม ทุ่งนา ทุ่งนา นี่ก็ป่าอ้อย กำลังเก็บครับ ครับผม นะครับผม ทุ่งนา เก็บแมงจีซอนนะครับ นะครับผม นี่ครับ เก็บแมงจีซอน นี่ก็คือ ดัง เก็บแมงจีซอนนะครับผม นี่ครับ โอ้ คือบินขึ้นเอาอัน บินขึ้นในทางมัน มาเก็บแมงจีซอนนะครับ
นี่
อันนั้นก็
สดเสีย
โอ้ย เอาปิดก่อน เอาอันนั้นบินขึ้น ปิดก่อน นี่ครับผม มาเก็บแมงจีซอนที่ทุ่งนา
ผลงานครับ
ผลงานครับผม ดูครับ ผลงานครับ นี่ครับผม ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม